Underwater
เจ้าสบายดี พบกันอีกแล้วมื้อนี้กับช่างยอดเจาะลึกทีมเชลซี มื้อนี้เราจะมาวิเคราะห์บานยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกคู่ระหว่างเชลซีเปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์รับการมาเยือนของเรอัลมาดริดทีมยังใหญ่จากลาลิกาสเปนกันเนาะ ซึ่งปรากฏว่าผลนัดแรกเชลซีมีการออกไปเยือนเรอัลมาดริดก่อนเนาะอยู่ที่สนามของมาดริด ซึ่งเชลซีสามารถเก็บผลสกอร์มาได้ดีพอสมควรเนาะก็คือไปเยือนแล้วเสมอกันมาได้หนึ่งประตูต่อหนึ่งเฮ็ดให้มื้อนี้เชลซีกุมความได้เปรียบมาหน่อยหนึ่งเนาะที่จะมาเปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์รับการมาเยือนของเรอัลมาดริดในมื้อนี้เนาะมื้อนี้ถือว่าเราจะมาวิเคราะห์เกมกันเลยเนาะว่าแผนการเล่นของเรามันจะออกมาเป็นจั่งใดเนาะซึ่งทีมเชลซีเรามื้อนี้เนาะข่าวดีก็คือนักเตะก็ฟิตเต็มร้อยถือว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเนาะขาดแต่นักเตะตัวหลักก็คือมาเตโอโควาซิชเนาะที่ว่ายังมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อย และยังบ่พร้อมสำหรับเกมนี้เนาะส่วนเรอัลมาดริดก็เช่นเดียวกันเนาะได้ข่าวดีก็คือมีเซร์คิโอ รามอสเนาะกลับมายืนประกันหลังให้เนาะซึ่งจะเฮ็ดให้เรอัลมาดริดนี้มีความแข็งแกร่งขึ้นเนาะและสิ่งที่เขาขาดไปก็มีสิ่งดีก็มีสิ่งบ่ดีเนาะก็คือราฟาเอล วารานเนาะได้รับอาการบาดเจ็บจากนัดก่อนเนาะซึ่งจะเฮามาวิเคราะห์กันเลยเนาะว่าเชลซีเฮาควรจัดแผนการเล่นแนวใดที่จะมาเปิดบ้านเอาชนะเรอัลมาดริดในมื้อนี้เนาะซึ่งคาดการณ์จากสื่อหลายสื่อจากต่างประเทศเนาะก็ได้ระบุว่าเนาะเชลซีผู้รักษาประตูแน่นอนเนาะมือหนึ่งเนาะณตอนนี้ก็คือเอดูอาร์เมนดี้เนาะจะลงมาเฝ้าเทาเฝ้าเสาเป็นมือหนึ่งเนาะแผงหลังของเฮาถือว่ามีทางเลือกหลายเนาะแต่ยืนหลักๆเลยเซนเตอร์เฮาก็คือน่าจะเป็นเดียโก้ซิลวาปีกซ้ายหรือว่าตำแหน่งเบื้องซ้ายก็น่าจะเป็นอันโตนิโอ รูดิเกอร์เนาะที่ว่าพลาดลงเกมกับฟูแล่มเมื่อก่อนนี้เนาะซึ่งในรายของอันโตนิโอ รูดิเกอร์เนาะอาจจะได้ใส่หน้ากากเนาะลงจากสถิติแล้วอันโตนิโอ รูดิเกอร์เนาะบ่เคยใส่หน้ากากเทื่อเนาะแต่ผลปรากฏออกมาว่าเชลซีเมื่อมีนักเตะใส่หน้ากากทุกคนจะทำผลงานได้ดีบ่ว่าจะเป็น <coughs> อย่างรายล่าสุดก็เป็นดิโก้ คอสตาหรือแม้แต่เฟอร์นันโด ตอเรสเฮาเนาะซึ่งปีกขวามื้อนี้คาดการณ์ก็น่าจะเป็นอังเดส คริสเตนเซนเนาะที่ออกมาสัมภาษณ์กับโทมัส ซูเคอร์ในเมื่อคืนนี้เนาะ หรือจะเอาตัวเก่าเฮาก็ได้อาจจะเป็นกัปตันเดฟเนาะเซซ่าแอปปิลิกวยตาเนาะกองกลางแน่นอนเลยเนาะหลังจากที่เฮาบ่มีมาเตโอโควาซิชเนาะเฮาก็น่าจะใส่เอ็มโกโลกองเต้จับคู่กับจอร์จินโญ่เนาะ วิงแบ็กซ้ายเนาะแน่นอนเนาะมาร์กอส อลองโซเฮายังมีความซ่าเฮาต้องเป็นเบนซิเวลเนาะแบ็กซ้ายเนาะ มาเป็นเซนเตอร์แบ็กซ้ายตัวนี้เนาะ ส่วนแบ็กขวาเฮานี่ก็น่าจะเป็น ริเจมเนาะขออภัยนะเป็นวิงแบ็กขวาเฮาน่าจะเป็นริเจมเนาะ และ สามประสานทางหน้าเนาะ จะเป็น น่าจะเป็นออกมาเป็น ปีกซ้ายคริสเตียน พูลิซิชและขวาขาดบ่ได้เลยตัวนี้เนาะเมสันเมาเนาะส่วนกองหน้าฮาวแวตที่ฟอร์มดีในนั้นมาก่อนที่อัดฟูลแลมมาสองประตูต่อศูนย์เนาะ จะได้มีโอกาสเป็นตัวสำรองเนาะอาศัยความไวของตีโมเวเนอร์ ยืนหน้าเป้าเนาะในการสวนกลับเรอัลมาดริดมื้อนี้แน่นอนเรอัลมาดริดต้องมาบุกแน่นอนในมื้อนี้เนาะ เพราะว่าเชลซีเฮาเก็บเอาเวโกมาได้เนาะ คาดการณ์ก็คือเชลซีจะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่งเนาะส่วนเรอัลมาดริดเฮาเนาะ ส่วนเรอัลมาดริด จะมาในระบบ หลังสามตัวคือนัดก่อนบ่ได้เนาะ เนื่องจากว่าเขาต้องการความรัดกุม และเขามีประสบการณ์ในเวทียูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมา ถือว่าโชกโชนเลยเนาะมื้อนี้เรอัลมาดริดจะมาในระบบ สี่ สาม สาม เนาะผู้รักษาประตู แน่นอนล่ะตีโบกูตัว กองหลังสามสี่ตัว เมนดี้ มินิเตา เซกิรามอสและก็ นาโซเนาะ กองกลางสามตัวเนาะ สุดเก่งของเพิ่นเลยเนาะ คาซิเมโร โมดริชและก็โทนี่โครสเนาะ ส่วนสามประสานในแดนหน้าเนาะเป็น วินิซิอุสจูเนียร์หรือว่าเอเดนอาซา ส่วนเบื้องขวาก็จะเป็นเซโก เซกิโอเนาะ กองหน้าตัวเป้าแน่นอนคาเรมเบนเซม่ากองหน้าทีมเรอัลมาดริดเนาะถือว่าเป็นดาวซัลโวของเพิ่นเลยเนาะ มื้อนี้ฟันธงเลยเนาะในตอนนี้เนาะเชลซีเฮา เฮามาถึงตรงนี้แล้วมาถึงจุดนี้แล้วเฮาสร้างประวัติศาสตร์ในปี สองพันสิบสอง มาแล้ว มื้อนี้ขอบอกเลยว่า สู้เต็มร้อยเนาะเชลซีเฮาเนาะ สู้เพื่อเป็นแชมป์เฮ็ดทุกอย่างเพื่อทีม สู้เพื่อเชลซี ถ้าเชียร์อยู่มื้อแลง พบกันทีมเชลซีเฮา สองโมงคืนนี้เนาะห้ามพลาดเนาะทีมเชลซีเนาะขอฟันธงเลยเชลซี จะมีไซในมื้อนี้เนาะ คาดก็คือ หนึ่งประตูต่อศูนย์เนาะ โชคดีเชลซีแล้วพบกันคลิปต่อไป สบายดี